สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ และชาวเลี้ยงหนูทุกคนนะครับ มาพบกับช่องปีใหม่ฟาร์มหนูนาลำพูนนะครับ ก็วันนี้ก็จะ มาในคอนเซ็ปต์ หนู เกิดมาแล้วไม่เลี้ยงลูกนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ สำคัญก็คือเกิดมาแล้วก็ไม่เลี้ยงลูกนะครับ ก็คือไม่มีสาเหตุการกัดเลยนะครับ แล้วก็ ไม่กินลูกนะครับ ไม่กัดไม่กินลูกสมบูรณ์แต่ไม่ยอมเลี้ยงนะครับ ก็คือ คลอดออกมาแล้วก็ ปล่อยทิ้งเลยนะครับ แล้วทำให้ลูกตุย ก็ การแก้ปัญหาไอตัวที่รอดก็เอามาให้แม่มือปืนเลี้ยงนะครับ เดี๋ยวพาไปดูเลยครับ
นี่ครับ สาเหตุของหนูไม่เลี้ยงลูกนะครับ เกิดลูกมาก็ ตายนะครับไอ้ที่รอดก็รอดอยู่นิดไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะครับ สาเหตุก็คือ แม่ไม่เลี้ยงนะครับ ก็จะประมาณนี้เกิดลูกมาแล้วไม่เลี้ยงนะครับ แต่ไม่กัดลูกนะครับ สภาพลูกยังสมบูรณ์นะครับ ไม่กัดนะครับ แต่ไม่เลี้ยงนะครับ ก็ แก้ปัญหาก็คือเอาไปให้ แม่มือปืนเลี้ยงนะครับ ก็แม่ตัวอื่นที่เลี้ยงลูกก็เอาไปใส่ให้เขาเลี้ยงนะครับ ประมาณนี้ครับ
ครับไอตัวที่รอดเราก็จะเอามาใส่ให้กับ แม่หนูนะครับ ที่ว่าเกิดใหม่ แบบนี้นะครับ หรือว่าเลี้ยงลูก แม่หนูที่เลี้ยงลูก ก่อนหน้านี้ประมาณอาทิตย์ก็ได้นะครับ มันก็ต้องลุ้นอีกทีนะครับว่า แม่หนูเขาจะยอมรับหรือเปล่า ถ้าเขาไม่ยอมรับเขาก็จะกัดทิ้งกัดกินเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องลุ้นต่อไปครับ เป็นธรรมดาครับของการเลี้ยงหนูครับที่ต้องเจอปัญหาประมาณนี้ครับ เราก็ต้อง ทำใจครับ แต่ถ้าเป็นบางตัวกัด กินลูกเลย มันก็ อีกกรณีนะครับ ส่วนนี้คือไม่เลี้ยงลูกนะครับ มันก็ ทำอะไรไม่ได้ครับ ก็ต้องดูอีกรุ่นหนึ่งครับว่า จะเลี้ยงลูกหรือเปล่า ถ้าไม่เลี้ยงก็ต้องจะเป็นทำเป็นหนูเนื้อนะครับ อันนี้ก็เข้าคู่ใหม่อยู่นะครับ ผมจะมาเน้นเลี้ยง1 ต่อ 1นะครับ เศษฝุ่นเศษ อันนี้ ผมก็นึกว่าเศษอะไรครับ หาต้นตอได้แล้วครับ นี่ครับต้นตอ ปล่อยเขาครับ ทำรังกันเต็มเลยนะครับ เป็นนกเขาชวานะครับ สบายเลยไม่ต้องทำรังที่ต้นไม้นะครับ ครับ อันนี้ส่วนแม่หนูตัวนี้ครับ อันนี้เลี้ยงแยกคลอดนะครับ สังเกตว่าจะไม่มีตัวผู้อยู่ร่วมด้วย ส่วนแม่หนูตัวนี้ก็คือ เลี้ยงลูกมากครับ แล้วไม่ยอมกินอาหารครับ ก็เลยผอม ลูกนี้ประมาณ 11-12 ตัวนะครับ เต็มเลยครับ เลี้ยงลูกดีนะครับ แต่ลูกมากเกินไปก็ไม่ดีนะครับ นี่ครับ ลูกมากเกินไปก็ น้ำนมไม่พอนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ แม่ค่อนข้างผอม จะต้องเสริมอะไรให้เขานะครับ ลูกเยอะครับ ลูกดกครับ แม่นี้ไม่ได้ทำความสะอาดบ่อให้นะครับ แล้วก็คลอดลูกนะครับ สภาพก็จะประมาณนี้ครับ ก็ให้เขาเลี้ยงลูกโตก่อนนะครับ ไม่ทันทำความสะอาดครับ ปล่อยให้เขาเลี้ยงลูกโตก่อนนะครับ ลูกก็มีประมาณ 4-5 ตัวครับ ให้เขาเลี้ยงลูกโตก่อนแล้วค่อยทำความสะอาดนะครับ ถ้าเราไปทำความสะอาดตัวนี้ คือไปยุ่งเขามากก็กัดลูกทิ้งนะครับ มีหลายสาเหตุมีหลายปัจจัยครับที่หนู คลอดออกมาแล้วกัดไม่เลี้ยงก็คือสภาพแวดล้อมนะครับเป็นหลัก ถ้าสภาพแวดล้อมดีเสียงไม่ดัง หนูไม่ระแวง มันก็ คลอดลูกออกมาดีครับ อย่างบ่อนี้ คลอดลูกดกครับ อันนี้ใกล้ได้แยกแล้วครับ ครบกำหนดแล้ว นะครับ อันนี้เลี้ยง2 ต่อ 1นะครับ ลูกก็จะเยอะ ลูก10 กว่าตัว อันนี้มีแม่ตัวเดียวนะครับที่คลอดลูกแต่เลี้ยงลูกดีมากเลย ถ้าได้แม่แบบนี้ทุกบ่อก็สุดยอดครับ รวยเลยครับ สภาพบ่อก็ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับ ต้องรอชุดนี้ออกก่อนนะครับ อันนี้ก็คอกคู่ใหม่นะครับ รู้สึกจะคลอดลูกนะครับ นี่คลอดตรงนี้ครับ ลูกอยู่ข้างในครับ แม่ตัวนี้ค่อนข้างดุครับ นะครับ จะไม่ให้ตัวผู้เข้าใกล้เลยนะครับ ครับเขาจะคลอดลูกอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไม่ชัดนะครับ แบบนี้ก็ไม่ควรกวนเขานะครับ ปล่อยให้เขาเลี้ยงไป ถ้ากวนมันก็จะกัดลูกได้นะครับ น่าจะคลอดวันนี้ครับ ครับ ครับ ได้ยินเสียงไหมครับ ครับ โอเคครับ ไม่กวนแล้วครับ ส่วนบ่อนี้ก็น่าจะใกล้คลอดแล้วครับ ครับ ดูตัวเมียครับ อ้วนอ้วนตุยแล้วก็เริ่มกลมแล้วนะครับ ก็น่าจะใกล้คลอดแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็น1 ต่อ 1นะครับ หนูท้องหนูใกล้คลอดก็ดูไม่ยากครับ อยู่ที่ ประสบการณ์เรานะครับ ว่า เลี้ยงมากี่ปีเลี้ยงมาหรือยัง ถ้าเลี้ยงนานก็จะดูออกได้เลยนะครับ ครับ มีแต่รังนกเขาครับ นกเขาชวา นกเขาตัวเล็กนะครับ คลิปนี้ก็มาถ่ายให้ดูไปเรื่อยๆครับ ถ่ายแบบเรียวๆไปสบายๆไม่ต้องเซ็ตครับ อันนี้บ่อก็ไม่ทันทำความสะอาดครับคลอดลูกออกมานี่ครับ บางทีเราก็เห็นลูกเขานะครับ บางทีเขาก็ เอาฟาง ทำเป็นรังเราก็จะไม่เห็นนะครับ ก็ปล่อยให้เขาเลี้ยงไปนะครับ บางทีเราทำความสะอาดไม่ทัน มันก็ปล่อยให้เขาเลี้ยงไปก่อนครับ ถ้าเราไปกวนเขาก็ไม่ได้ครับ ครับ อันนี้น่าจะมี2-3ตัวครับ ที่เกิดได้วันสองวันแล้วครับ ก็ ปล่อยไปก่อนครับ คอกแรกครับ ส่วนมาก หนูชุดนี้จะเป็นคอกแรกครับ ลองดูชุด2ว่าจะเยอะหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ ผสมนะครับ อันนี้ก็เข้าผสมใหม่ครับชุดนี้ เลี้ยงหนูก็ต้องลุ้นบ้างนะครับ อันนี้ก็ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับ ผมทำเป็นอาชีพเสริมนะครับ ไม่ได้ทำเป็นอาชีพประจำนะครับ ผมมีงานประจำทำอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็ได้เก็บ2 อาทิตย์นะครับ ครับ บางตัวก็ดุครับ ไม่ให้เข้าใกล้ลูกเขาเลยนะครับ ถ้าตัวมีขนดำอะไรประมาณนี้ก็ถือว่ารอดแล้วนะครับ มั่นใจได้ ถ้าผ่านไป1 อาทิตย์นะครับ ถ้าผ่านอาทิตย์แล้วไม่กัดไม่อะไรก็รอดครับ อันนี้ก็ลูกตัวเดียวครับ ชุดแรกออกมา เดี๋ยวรอดูชุด2ครับ ถ้ายังได้ตัวเดียวก็ทำหนูเนื้อครับ ส่วนบ่อนี้เกิดมาแล้วนะครับ คลอดลูกมาแล้วแต่กัดลูกตายหมด เกิดออกมาประมาณ10 ตัวนะครับ กัดลูกตายหมด ก็ต้องรอดูชุด2ครับว่าจะกัดไหม ถ้ากัดก็เหมือนเดิมครับ หนูเนื้อครับ บางทีมันก็เป็นพฤติกรรมของสัตว์นะครับ บางทีเราก็แก้ไม่หาย เราก็ต้องใช้ดวงใช้โชคครับ ว่าจะได้ลูกหนูแต่ละครั้งไหม อันนี้ก็เลี้ยง อันนี้เห็น 3-4 ตัวครับ เราก็จะปิดบางทีก็ไม่เห็นลูกนะครับ พ่อพันธุ์ตัวนี้ก็ค่อนข้างใหญ่ครับ ถ้าเราไปใกล้ลูกเขานิดนึง ถ้าตัวที่ดุเราก็จะเข้าใกล้ไม่ได้เลยนะครับ แม่เขาจะกระโดดกลับเลยนะครับ นี่ครับ สัตว์โลกน่ารักครับ ที่เห็นมาก็มีประมาณ2 ตัวครับ เยอะสุดนะครับ นกเขาชวา ครับ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ก็อยากให้ดู อยากให้รู้นะครับว่าบางทีการเลี้ยงหนูก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะครับ ลุ้นครับ ต้องลุ้นครับ ต้องอาศัยบ่อพ่อแม่พันธุ์เยอะๆนะครับ ในการทำหนูเนื้อนะครับ ผมจะเน้นหนูเนื้อนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอขอบคุณครับที่เข้ามารับชมนะครับ ขอกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ครับผม ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ